สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยครับ วันนี้อยู่กับเรา DinoSaurChannel วันนี้เราจะมารีวิวขนมลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์ใช่ไหม
ใช่
สั่งมาไหนไหนไหน
ใน TikTok ร้อยกว่าบาท
แต่เราจะไม่รีวิวแบบธรรมดา เราจะกินเป๊ปซี่ก่อนกินแบบว่าให้มันจุ่มๆคนละขวดอย่างเงี้ย แล้วก็สุ่มคนละเม็ด
ทั้งที่มันแบบว่า
จะอ้วกอยู่แล้วอ่ะ
จะอ้วกอยู่แล้ว
แต่ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยกินเลยนะเราเคยกินไหม
ไม่เคย จริงจะซื้อเป็นกล่องหมุนๆมาแต่ว่าสองร้อยกว่าบาท
แพงมากกล่องเล็กๆอันเนี้ยร้อยกว่าบาทแล้วก่อนที่แบบว่าที่เราหายไปประมาณสามเดือนก็เพราะว่าเรา
ร้อย ขี้เกียจ
ถูกต้องแล้วครับใช่สิเราต้องบอกว่าเราติดงาน Cheers
เดี๋ยวก่อนนะสิ่งที่เราขาดไม่ได้
เตรียมถุงไว้อ้วกละตั้งแต่เกิดมาไม่เคยกินนะมันมีรสอะไรวะ
ขี้มูกดินอ้วกขี้
ยาสีฟันก็มีเลย
เออแล้วก็จะมี
มีรสต่างๆนะ
ถ้าใครโชคดีก็จะได้รสเป็นรสผลไม้อยู่ในนี้
อ่าผลไม้นะ
รสไข่เน่าก็มีนะ
หืม
ถุงเท้า
แค่คิดก็บรรลัยแล้วอะ
เขาทำกันมาได้ยังไงวะแบบว่า
เขาอาจจะแบบว่าแบบส่วนผสมต่างๆไปแล้วใส่ถุงเท้าลงไป
เป็นเพราะว่าคับเกย์ปะ คับเกย์ ก่อนก็พอแล้วว่า
ไม่
เพิ่งกินข้าวอิ่มด้วยนะประเด็นอะ
กี่โค้กธรรมดาเนี่ยจะอ้วกเพราะว่าเพิ่งกินข้าวมาเมื่อกี้เนี่ยก็มาถ่ายคลิปเลยแต่ต่อไปนี้เราจะมีรายการ ว่าไม่
ทากันแดด
เออไม่รู้ไม่ชี้อ่ะเดี๋ยวจะไปทำรายการอาหารให้ทุกคนกินนะแบบว่าจะทำหมูกรอบตามมารีเหลืองเตอะ ตอนแรกว่าจะเอาขวดใหญ่นะแต่แบบว่าก็ไม่ไหวต้องเอาขวดเล็กเร็วมากินให้หมดเร็วๆชวน
เดี๋ยวเพิ่งอ้วกสิอ้วกตาม ฉัน
หมดเลยนะทุกคนเต็มรถลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์น้ำตาแตกเลยกูถ้าใครแบบว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะทุกคน
เราไปเอาใส่ในกล่องอะไร
โอ้โหกินอย่างแรงอ่ะ กูยังไม่ได้กินเลยเนี่ย มาใครจะจับก่อนไปฉุบมาเป่ายิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ จับก่อนเลย
เอาแพ้จับก่อน
คนชนะเลือกก่อนดิไม่เคยเหรอชนะเลือกก่อนอ่ะ
ยอมแพ้
เอาก่อนเลยเอาสีอะไรเลือกเลยเมื่อกี้กล้องตัดนะทุกคนสาม สองหนึ่ง พุ่งไปดาวเลยกู
ติดปากติดฟันอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันขิวมากเลยเหร
เข้าไม่ถึงรถ
ได้รถอะไรอ่ะ ได้รถแย่เหมือนกันด้วยนะ
ผ้าพันแผลกับ
โอ้รถผ้าพันเบอร์ รถผ้าพันแผลโอ้โห
มามาต่อ
ไม่ต่ออีกเหรอ
หนึ่งสอง
โอเคไป หนึ่งสองสามสาม เฮ้ยรถอะไร
ฟัน แปรงฟันแล้วกู จะได้รสอะไร
ยาสีฟัน
เลือกสีของใครของมันเลยอย่าเลือกสีเดียวกันเพราะว่ามันอาจจะเป็นรสเดียวกันคนแพ้จะต้องให้คนชนะเลือกเลือกให้แต่คนชนะเลือกเองนะ
ไปยาวปากกระเป๋ายิงจุบ
โอเค
อะไรวะ
เลือกให้ตัวก่อนนะ
หนึ่งสอง อะไร
ดิน
หอมหอมมันหวานอะกาแฟ
โชคดีจังวะ เลือกนี้ให้
รอดตายเว้ย
เขาเป็นรากดินเลยอ่ะแบบปลูกต้นไม้เป็นปากเลยอ่ะ
กาแฟแต่กูไม่ขอกลืนดีกว่า
ไม่รู้อ่ะ
เออเขาได้คาปูชิโน่ตัวได้ตับเลยหอมตัวสีอะไร
จะเป็นเป็นกินดินเป็นรากหญ้ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็นดินเลยอ่ะมันกินขี้ดิน
อ่า ไปยิงยาวสุดเอาสี หลับตาให้เลยไป เออมันมาสองอันอะ
จากสีแล้ว
สีอะไรนะไอ้สีอะไรไม่รู้อ่ะ หนึ่งสองชุด
ตัวได้บลูเบอรี่เหรอ
ที่กล้องไก่แล้วก็ได้มาเมโลแต่ไม่กล้ากลืนจริงๆนะตาได้มาเมโลได้ดีอันสุดท้ายนะทุกคนมา
โอเค
สามเม็ดไปเลยคนละสามเม็ด เลือกชุบอ่าเลือกให้เขาก่อนหนึ่งเม็ด เลือกเลยสามเม็ด
ของเรามีสีเขียวสีเหลืองแล้วก็สีพีช
รสอะไรทำไมเป็นเบี้ยวๆอย่างเงี้ยของผมมันเป็นสีอะไรสีขุ่นๆหมดเลยอ่ะแต่ไม่เข้ากันนะเข้าทีเดียวเลย
ไม่ ก็ไม่รู้สิว่ารสอะไร
ไม่ทีเดียวเลยสิ <coughs> หนึ่ง สอง หนึ่งสอง
เออ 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 อะไรวะเนี่ย เออ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะทุกคนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายทุกคน
ต้องล้างต้องล้างปาก
ไปก่อน